สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับนี่ก็ถูก Puppy Bandicoot Channel นะฮะตอนนี้คุณกำลังอยู่กับเกม Trine ภาคแรกนะครับใน chapter ที่ สี่ถ้ำคริสตัลนะครับหลังจากที่ได้ไป ผจญในแดนสุสานซากมังกรมาแล้วก็ได้เข้าไปพบถ้ำคริสตัลเพื่อที่จะค้นหาพลังของ Trine นะฮะ โอเค คืออยากจะบอกว่ากราฟิกของเกมนี้สวยงามมากนะฮะ ถึงจะเป็นสองมิติก็เถอะ โอเคแล้ว chapter ที่สี่นี้ผมก็ยังไม่ได้เก็บของนะฮะ ก็คงจะออกสำรวจลาดตระเวนหาของกันแน่นอนนะครับท่านผู้ชม รอสีไอขวดสีเขียวนี่คือขวด อี เอ็กซ์ พี นะฮะ ต้องเก็บให้ได้ครบตามจำนวนที่มันบอก สวยงามจริงๆเลย กระโดดไปนะฮะ โอ้โห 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 ไม่รอดนะฮะ เปลี่ยนตัว โอเค เข้ามา เว้ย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  อ่าโอเค ได้ Health Potion มา checkpoint จุดแรกนะครับ โอเค ฟันไม่ได้ ธนู เราต้องเก็บนะฮะ ใช้พ่อบนซักสะพาน โอ้ยนึกว่าไม่ได้ โอเคกำปั้นนี้เราจะต้องใช้พ่อมด อ่า ดีไว้ โอเค เป็นไปตามที่คิดไว้นะฮะ โอ้โห เอ็กพีหล่น ตะกี้โดนอะไรเนี่ย โอเคครับ level up แล้ว ให้ไปกดไปที่ tab นะฮะ โอเค เราจะมา up skill อันไหนดี เราขอ up skill ดาบแล้วกันนะฮะ หรือว่าธนูวะธนูดีกว่า โอเค accept เรียบร้อยนะฮะ ก็เอฟเฟกก็จะบอกว่า คุณสามารถยิงธนูต่อเนื่องได้กันสองดอกนะฮะ แล้วก็ อ่าเลเวลต่อไปเนี่ย คุณก็ต้องใช้ค่า skill ทั้งหมดสามค่าเพื่อในการ up นะครับ โอเค แล้วเหมือนว่ามันจะเปลี่ยนตั้งแต่ตอนที่ผมเล่นภาคแรกที่ไม่ใช่ชื่อแพ็กเกจว่า Enchanted นะฮะ ส่วนของก็โอเค โอเค respawn มาเรื่อยๆฮะ ไอ้โครงกระดูกเนี่ย โอ้ย บั๊กหรือไงวะเนี่ย ลอยได้ โอเค ลองใช้โล่นะฮะ ไม่ได้ ผมใช้พ่อมดในการลาก ให้คานโยกมาข้างล่าง แล้วก็ โอเค ให้ง่ายนะฮะ อย่าโยกสิ ผมเสียวนะเนี่ย อ๋อ จับตรงนี้ กระโดด โอเค เราสร้างกล่อง โอ้โห double kill โอ้เย่ ลงน้ำกัน ลงน้ำกดตัว S นะฮะ มองอะไรไม่เห็นเลย โอ้ย โอ้ย โอ้โห เจ็บเจ็บ เออ เขาเพียบเขาเพียบ น่าจะมีสมบัติซ่อนนะฮะ ตรงนี้ ขึ้นไปข้างบนกัน นั่นแหละฮะ โอ้ ผมถือครบโพมาด้วย ต้องใช้ทิป โอ้ย นี่แหละ อ๋อ เอาไปเอาไปไป มีอะไรไหม โหตก โง่ชิบหายเลย ลง ลงน้ำทำไมวะเนี่ย <laughs> โอเคครับ อ่า ผมก็จะบอกว่าเวลาคุณอยู่ในน้ำเนี่ย คุณสามารถกดเปลี่ยนตัวละคร character ได้นะฮะ เพื่อทำให้หลอดไอหลอดสุญญากาศเนี่ยมันกลับมาเต็มเหมือนเดิมนะฮะ ผมไม่เหมือนเดิมฮะ เปลี่ยนไปเยอะเลยอะ เปลี่ยนมากๆ คล้ายๆ Remaster นะฮะ ไอที่ผมซื้อมาเล่นอะ Trine หนึ่งสองฟัน โอ้ย เออ ตกมาก็ดี แต่จะว่าไปเอฟเฟกต์สวยมากๆเลยฮะ พวก background กราฟิกข้างหลังเนี่ย สุดยอด ผมแบบให้เต็มสิบเลยอะ โอเค ถ้าดูของทิปเนี่ย สามารถยิงพร้อมกันได้สองนัดแล้วนะฮะ เอ้ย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  อ่า โอเค กระโดดขึ้นไปนะครับ นั่นแหละฮะ มันจะมี secret ของที่ซ่อนอยู่ ต้องสร้างสะพาน กระโดดข้ามไป ไม่ทันนะฮะ โอ้ สร้างสะพาน จับ ใช้อัศวินเป็นโล่แม่เหล็กดูด ดูดไม่ได้ เอาบดแหละดีแล้ว โอเค เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนของก่อนนะฮะ Inventor โอเค อืม ให้กับอัศวิน แค่นี้เรียบร้อย โอ้โห เรียบร้อยนะฮะ puzzle ง่ายๆ ง่ายหรือเปล่าวะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นจุดโผล่ตัวนะฮะ นี่เด้อเข้ามา ไอ้โครงกระดูกสวะเฮ้ย สแคม ต่อต้องใช้พ่อบดจับ วัตถุกล่องนะฮะ ลงมาอย่างนี้ แล้วใช้ทีปเกาะขึ้นไป กระโดดอย่างง่ายดาย โอ้ ตายห่าเลย ขอขออภัยด้วยนะท่านผู้ชม ประบาดไปหน่อย ทำไมถึงวันนี้ เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยมันมี ผมจำได้ว่ามันมี secret ซ่อนอยู่นะฮะ จำเป็นต้องใช้ทีปในการโหนตัว โง่จังเลย <laughs> ทำไงดีวะ กระโดดขึ้นไป ข้างบนเป็นหิน โอเค ต้องให้ อ่า พวก ก็ อ่า ก้อนหินข้างบนเนี่ย มันลงมา ลงมาก่อนสินะ นั่นไง ไม่ใช่แฮะ พวกมันตัดสะพาน ตัดสะพานเราก็ใช้พ่อมดมาได้นะฮะ ในการจับสะพานขึ้นไป โอเค ลองพยายามอีกครั้งหนึ่งนะฮะท่านผู้ชม เอาใหม่เอาใหม่ อยากไปตรงนั้นจัง ครั้งนี้ผมเดิมพันว่าผมจะสร้างสะพานแล้วก็โดดเข้าไป โอ้ไม่ได้ อิดแม่งเอ้ย ข้างในซ่อนอะไรวะ โอเค secret นะฮะ หรือเปล่าวะ ไม่ แค่ขวด อี เอฟ พี สองขวด ตายเถอะ แม่เปลี่ยนไปเยอะเลยอ่ะ มันไม่ได้เป็นแบบเดิมนะเนี่ย ทำลาย โอเค เอามาขวดนึงก็ยังดี โอเค โอ้ checkpoint นะฮะ ตรงนี้เราต้องสร้างกล่องเพื่อเสียบนี่ขึ้นไปนะฮะ โอเค อย่างนั้นแหละ โอ้ กัน โอเค เรียบร้อย กระโดดนะฮะ อ่า สองขวดก็ยังดี กระโดดข้ามไป อ๋อ มีไม้ เอ้ย พลาดไปเยอะชิบหายเลย โอ้โห แท่งคริสตัลสีดำตึมไปหมดเลยนะท่านผู้ชม เราจะ โอเค เราไปขึ้นไปข้างบนก่อน ไม่มีอะไร โอเคฮะ โอ้โห เกือบไป ใช้พ่อมดสร้างกล่องดีกว่า เรียบร้อยนะฮะ เอ้ยเอ้ย อ่าเราเจอแล้วก่อนเฮ้ย สมบัติ โอเค เราต้องผลักก้อนหินไปให้มันลอยนะฮะ ลอยหรือเปล่าวะ ไป ไป โอเค ขอบคุณครับ ไม่ลอยครับ ไอ้ห่า อ๋อ เรารู้แล้ว เก็ตละ เราต้องลากกล่องนะฮะ โดยใช้พ่อมด อันนี้โอเคกล่องนี้รับรองลอยแน่นอนครับ อาฮ่ายูเรกานะครับอ้า โอ้ยเจ็บ โอ้ยสุบสามชิบหายเลย เราจะเปิดเอาเปิดหีบสมบัติกัน ได้ Enchant Mana Crystal นะฮะ คริสตัลที่สะสมพลังงานมานานะครับ โอเค กดแท็บ กด Inventor โอเค ใช้กับพ่อมดนะฮะ อันนี้ก็เพิ่มมานา โอเค ก็ได้สมบัติมาคุ้มค่าพอสมควรนะฮะ โอเค ตอนนี้เราสามารถเล่นพ่อมดต่อได้ เดี๋ยวกลัวตาย เดี๋ยวจะเสียของ โอเค checkpoint พอดี checkpoint ที่ห้าแล้วมั้ง โอเค เอ้ย เอ้ย ไม่กลัวเข้ามา ตะกี้เราเก็บได้คริสตัลได้นะฮะ คริสตัลมานา โอเค โอเค ดีดีไว้นะ ไอ้โครงกระดูกหน้าโง่ หนึ่ง สอง สาม เอาใหม่ โอเค ได้ health potion มาด้วย โชคดีจริง ข้างล่างนี่น่าจะเป็นน้ำนะฮะ ชัดเจน แบบมันกว้างขึ้นน่ะ โอ้โห สุดยอด โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมันหลุดอ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ ฮึบ อ้าฮ่า โอเค ได้ ขวดยามานา ขวดใหญ่ เราต้องใช้พ่อมดนะฮะ กระโดด โอ้โห Achievement Unlock นะฮะ ได้ Holiday Secret สามารถดูที่ได้ที่ Steam โปรไฟล์ Steam ของคุณนะครับ กระโดดไป โอเค มีอะไรไหม ไม่มี อ่า ร้อยร้อยร้อยโอเค โอเค ตอนนี้เราต้องสร้างสะพานนะฮะ กระโดดไป โอ้โห เกือบไปได้ โอ้โห ข้างล่างเป็นเหวนี่เนี่ย มองแทบไม่เห็น กระโดดไปนะฮะ ฮึบ กันได้ นี่หลังใช้อัศวินมาเดินดีกว่า เวลาที่มันมีอะไรช่องโหว่ เอ๊ะ เอ๊ะ ข้างล่างนี่เป็นบ่อสารพิษนะฮะ เราต้องข้าม ถ้าลงไปเราจะเสียเลือด ก็คงรู้เนาะ <laughs> กระโดดไปนะฮะ อย่าได้เกรงกลัว โอเค โอ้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 เกือบ จะมากไปแล้ว ไอ้นี่ ที่จริงผมจะกระโดดขึ้นข้างบนอีกครั้งหนึ่งแต่มันกระโดดไม่ได้ไม่รู้บั๊กหรือเปล่า โอเคฮะ Health potion โอเคขอบคุณมากครับ โอ้โหโอ้โหไม่รอดอีก แม่งวาง เดี๋ยวจะบอกว่า patch นี้วางกับดักไว้เยอะจริงๆนะฮะ โอ้โหแทบไปไม่ถูกเลย
Fear had found a comfortable place in our heroes' hearts.
ความกลัว ที่ได้พบกับสถานที่ที่
Deeply troubled,
ผ่อนคลายหน่อย
their minds began to fill with woe. The knight had not eaten in many hours, and the scent of meat had not made it any easier.
นั้นก็จะ ใช้ระยะเวลาใน การกินอาหารเป็นเวลานาน แล้ว ก็ได้พักผ่อน
The thief started to worry if she would ever be free again.
จะได้ส่งเนื้อ และท่าเนื้อให้กับพวกทีพวก
And the wizard,
พ่อมดได้ กิน
well, he was concerned that they would never find the other artifacts to break the Trine's spell. Though truth be told, he didn't mind having some company that stuck with him for more than an hour.
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะกับ chapter ที่สี่ Crystal Cave นะฮะ ก็ chapter ต่อไปก็เป็น Chris of the Dream หรือจะแปลว่าอ่าสุสานแห่งความต้องการนะฮะ โอเคครับ ก็ก็ก็ถุย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการเล่นเกมของผมต่อไป ก็อาจจะผิดพลาดอะไรประการใดก็ขออภัยด้วยนะฮะ โอเคครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกัน chapter หน้านะครับ บ๊ายบาย